ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส โดยเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมค่ะและปัจจัยเสี่ยง จัดกิจกรรมรณรงค์ให้เรื่องของการให้รู้เท่าทันประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับเด็กและเยาวชนค่ะ โรงเรียนหัวไซบำรุงราษฎร์อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้คิดนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าผ่านกิจกรรม พี่เท่งชวนรู้เท่าทันพอดโตไม่สูบ โดยใช้สื่อศิลปวัฒนธรรมหนังตะลุง ผ่านเพลงและมโนราในการเล่าเรื่องราว เพื่อสะท้อนปัญหาสังคมภาคใต้บ้านเรา อย่างที่ทราบกันดีว่าภาคใต้นะคะมีความเสี่ยงสูงสำหรับเด็กและเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า การที่สสส โดยศูนย์สร้างสรรค์สื่อ เพื่อเด็กเยาวชนได้จัดกิจกรรม ภายใต้แคมเปญโตไปไม่สูบก็เพื่อให้น้องๆแกนนำได้สร้างสรรค์ผ่านเครื่องมือศิลปะวัฒนธรรม ในการสื่อสารให้เกิดการรับรู้และเท่าทันเกิดภูมิคุ้มกันต่อประเด็นบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวสำหรับเด็กอย่างมากค่ะ
ด้านนายหฤษฎ์ มาศชาย ผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็ก ก็ได้กล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นนวัตกรรมผ่านการนำศิลปวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์และออกแบบประเด็นเนื้อหา ให้เกิดการรู้เท่าทันเกี่ยวกับภัยบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีอาจารย์สิริสิริรักษ์ที่ปรึกษากลุ่มได้ร่วมกันพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชนของโรงเรียน มุ่งให้เกิดโรงเรียนคุณธรรมที่มีความตระหนักถึงประเด็นปัญหาบุหรี่ไฟฟ้านอกเหนือจากการได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารโรงเรียนแล้ว ยังมีชุมชนรอบโรงเรียนให้ความสนใจ ต่อการนำเสนอสะท้อนปัญหาชุมชนให้กับกลุ่มนักเรียนในโรงเรียน แล้วยังมีการเผยแพร่ให้กับชุมชนใกล้เคียง เพื่อให้เกิดการตระหนักและรู้เท่าทันประเด็นภัยของบุหรี่ไฟฟ้าครับ